สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันในช่องลูกปอยชาแนลนะคะ วันนี้ พระอาทิตย์สีขาวค่ะ <laughs> มองพระอาทิตย์ได้สบายเลยค่ะ สีขาว หมอกเต็มมาก วันนี้หมอกเยอะมาก มองต้นไม้ไกลๆหลังบ้านนี้ไม่เห็นเลยค่ะ วันนี้ทัศนวิสัย และเราก็ลงไปหว่านปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยแกบป้าต้อยทำเองค่ะ หมัก7วันในกระสอบ จะขึ้นราสีขาวแล้วก็สีเขียว เอามาหว่านบำรุงดินในนา วันนี้เมื่อวานเราต่อท่อกันเสร็จนะคะ วันนี้เรา หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็เปิด เทปน้ำพุ่งค่ะ เพื่อ ปุ๋ยที่เราหว่านไปจะได้เปียกๆหน่อย มันจะได้ไม่แห้ง เดี๋ยวเชื้อตาย ได้บำรุงดิน เทปน้ำพุ่งของป้าต้อยค่ะ เตรียมทำนา เดี๋ยวปลูกข้าวต่อ รออายุข้าว ครบที่จะปลูกได้ สวนผักริมคันนา ข้าวโพด แล้วก็ถั่วต่างๆของป้าต้อย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ